สวัสดีค่ะ วันนี้จะมานำเสนอกระบวนการผลิตชิ้นส่วนขาเทียมทางการแพทย์ในรายวิชา Manufacturing Process ค่ะ ที่มาและความสำคัญนะคะ การสูญเสียแขนขาเป็นปัญหาสำคัญที่ส่งผลกระทบต่อร่างกายและจิตใจ ผู้พิการต้องเผชิญข้อจำกัดในการเคลื่อนไหวและการทำกิจกรรมในชีวิตประจำวัน ขาเทียมจึงมีบทบาทสำคัญในการฟื้นฟูคุณภาพชีวิตและเสริมความมั่นใจ การพัฒนาขาเทียมต้องอาศัยการผสมผสานความรู้ทางวิศวกรรม กลศาสตร์ และวัสดุศาสตร์ เป้าหมายคือการสร้างอุปกรณ์ที่มีคุณภาพสูง ใช้งานได้จริง ตอบสนองความต้องการ และกลับมาใช้ชีวิตในสังคมได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ
วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อการศึกษาการพัฒนากลไกและโครงสร้างที่สามารถเลียนแบบลักษณะทางกายภาพ และการทำงานของขาจริงได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยคำนึงถึงความแข็งแรง ความสะดวกสบาย น้ำหนักเบา และความปลอดภัย สอง เพื่อวิเคราะห์และเปรียบเทียบวัสดุโดยใช้เกณฑ์ด้านวิศวกรรม สาม เพื่อวิเคราะห์และเลือกกรรมวิธีการผลิตชิ้นขาเทียม โดยพิจารณาด้านคุณภาพชิ้นงานและกลไก
ประเภทขาเทียม อวัยวะเทียมบางชนิดเป็นกลไกล้วนๆ ในขณะที่บางชนิดมีการควบคุมด้วยคอมพิวเตอร์ บางชนิดมีการเคลื่อนไหวที่จำกัด บางชนิดมีการเคลื่อนไหวได้หลายรูปแบบ และบางชนิดออกแบบมาสำหรับกีฬาหรือกิจกรรมเฉพาะ ขาเทียมแบ่งตามตำแหน่งที่สูญเสียขาเป็นสองประเภท ได้แก่ ขาเทียมใต้เข่า เป็นประเภทที่ใช้สำหรับผู้ที่สูญเสียขาบริเวณใต้เข่า เหมาะสำหรับผู้ที่ยังงอเข่าได้ ซึ่งช่วยให้การเคลื่อนไหวได้ดี และสมดุลในการเดิน ขาเทียมบริเวณเหนือเข่า เหมาะสำหรับผู้ที่สูญเสียขาบริเวณเหนือเข่าขึ้นไป การใช้ขาเทียมประเภทนี้จึงต้องมีการออกแบบที่สามารถงอเข่าได้ และมีระบบการควบคุมการเคลื่อนไหวที่ซับซ้อน
ข้อกำหนดทางวิศวกรรม หนึ่ง ความแข็งแรงและความทนทาน ขาเทียมต้องสามารถรับน้ำหนักร่างกายของผู้ใช้ได้อย่างมั่นคงและปลอดภัยในทุกท่าทางการเคลื่อนไหว รวมถึงทนทานต่อแรงกระแทก สอง น้ำหนักเบา การเลือกใช้วัสดุที่มีน้ำหนักเบา เช่น อลูมิเนียม ไทเทเนียม หรือคาร์บอนไฟเบอร์ เพื่อช่วยลดความเหนื่อยล้าของผู้ใช้ สาม ความสะดวกสบายและความพอดีกับสรีระ ขาเทียมต้องมีส่วนที่สัมผัสร่างกายของผู้ใช้ เช่น ช็อกเก็ต ออกแบบให้พอดีกับสรีระ ลดแรงกระแทก แรงกด ป้องกันการเกิดแผลกดทับ สี่ การเลียนแบบการเคลื่อนไหวตามธรรมชาติ อุปกรณ์ต้องสามารถเลียนแบบการงอและยืดของข้อเข่า ข้อเท้า รวมถึงการทรงตัวเพื่อให้ผู้ใช้เคลื่อนไหวได้อย่างเป็นธรรมชาติและสมดุล ห้า ระบบยึดติดที่มั่นคง ระบบยึดติดขาเทียมกับส่วนที่เหลือของร่างกายต้องแข็งแรง ปลอดภัย และสามารถปรับขนาดได้ตามสรีระผู้ใช้ หก พื้นผิวและแรงเสียดทาน พื้นรองเท้าของขาเทียมต้องมีแรงเสียดทานที่เหมาะสมเพื่อป้องกันการลื่นล้มในขณะเดินหรือเคลื่อนไหวบนพื้นผิวต่างๆ เจ็ด ความสามารถในการปรับแต่งและบำรุงรักษา ขาเทียมต้องออกแบบให้สามารถปรับความยาวหรือองศาการเคลื่อนไหว รวมถึงสามารถถอดประกอบและบำรุงรักษาได้ง่าย แปด ความทนทานต่อสภาพแวดล้อม วัสดุและชิ้นส่วนต้องสามารถทนทานต่อสภาพอากาศ ความชื้น ฝุ่น และน้ำได้ดี เก้า ระบบอิเล็กทรอนิกส์และกลไก สำหรับขาเทียมที่มีระบบควบคุมอิเล็กทรอนิกส์หรือมอเตอร์ต้องมีระบบควบคุมที่แม่นยำ เสถียร และปลอดภัย สิบ ความคุ้มค่าและความสามารถในการเข้าถึง การออกแบบต้องคำนึงถึงต้นทุนการผลิตและราคาที่เหมาะสม เพื่อให้ขาเทียมสามารถเข้าถึงได้ง่ายสำหรับผู้ที่ต้องการใช้งานในทุกกลุ่มรายได้
กระบวนการทุบขึ้นรูปโดยใช้แม่พิมพ์ทุบขึ้นรูปแบบปิด การทำงานของแม่พิมพ์แบบปิดจะเป็นการนำวัสดุไปทุบขึ้นรูประหว่างแม่พิมพ์ที่มีโพรงอยู่ภายในระหว่างไดทั้งสองด้าน ในระหว่างการตีขึ้นรูปจะเป็นการเปลี่ยนรูปร่างไปตามรูปร่างที่บังคับวัสดุ วัสดุจะไหลออกไปตามฟอร์มเป็นครีบ ยื่นออกมารอบชิ้นงาน ครีบเป็นสิ่งสำคัญในการไหลตัวของวัสดุ ในการตีขึ้นรูปแบบแม่พิมพ์แบบปิด ครีบที่บางจะเย็นตัวอย่างรวดเร็วและต้านทานให้เกิดความฝืดในการไหลตัวด้วย การบังคับวัสดุในช่องว่างของแม่พิมพ์ต้องใช้แรงกดดันสูงเพื่อช่วยเสริมให้เนื้อวัสดุเต็มในช่องว่างของแม่พิมพ์
การหล่อขึ้นรูป หรือ Casting Process เป็นกระบวนการขึ้นรูปโลหะโดยนำโลหะมาหลอมเหลว แล้วเทหรือฉีดเข้าสู่แบบหล่อหรือแม่พิมพ์ เมื่อโลหะแข็งตัวจะได้ชิ้นงานตามที่ต้องการ ประกอบด้วยการเทน้ำโลหะในแบบต่างๆที่ต้องการ แล้วรอให้แข็งตัว จากนั้นจึงนำมาตกแต่งหรือเอาไปผ่านกระบวนการทางความร้อน จึงจะได้ชิ้นงานที่สำเร็จที่จะนำไปใช้งานต่อได้ ขนาดของชิ้นงานจะมีตั้งแต่น้ำหนักน้อยๆ จนไปถึงชิ้นงานขนาดใหญ่ที่มีน้ำหนักหลายๆตัน คุณสมบัติของชิ้นงานจะเกี่ยวพันกับธรรมชาติของโลหะที่จะนำมาหล่อแบบขนาดและรูปร่างของชิ้นงาน และอัตราการเย็นตัวเป็นอย่างมากของกระบวนการหล่อโลหะ การหล่อขึ้นรูปโลหะที่นิยมกันในตอนนี้คือ การหล่อแบบหล่อทราย
การขึ้นรูปโลหะด้วยกรรมวิธีผง Powder Metallurgy เป็นกระบวนการขึ้นรูปชิ้นงานด้วยวัสดุตั้งแต่ต้นที่เป็นผงโลหะ ก่อนจะนำมาอัดให้ได้รูปทรงที่ต้องการแล้วนำไปผ่านกระบวนการความร้อน เพื่อให้ส่วนผสมเกาะติดกันเป็นชิ้นงานที่เป็นของแข็ง การขึ้นรูปโลหะ ปั๊มขึ้นรูปโลหะด้วยกรรมวิธีผงเป็นที่นิยมในอุตสาหกรรมหลากหลายประเภท การขึ้นรูปโลหะด้วยกรรมวิธีผง หนึ่ง กระบวนการผลิตและผสมผงโลหะ สอง กระบวนการอัดขึ้นรูป สาม กระบวนการเผาผนึก สี่ กระบวนการระยะสุดท้าย ห้า กระบวนการตรวจสอบ หก กระบวนการบรรจุ
ข้อดีข้อเสียของวัสดุ อลูมิเนียม เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ข้อดี ทนต่อการกัดกร่อนสูง สามารถดัดพับหรือดัดแปลงรูปแบบที่ซับซ้อน โดยไม่มีการแตกหัก นำไฟฟ้าและนำความร้อนได้ดี ข้อเสีย ความแข็งแรงต่ำกว่าเหล็ก ราคาแพงกว่าวัสดุอื่นๆ กัดกร่อนในสภาพแวดล้อมที่รุนแรง สแตนเลส ข้อดี ป้องกันการเกิดสนิมและทนต่อกรดด่างและสารเคมี มีความแข็งแรงและความเหนียวสูง มีความเงางาม ข้อเสีย ราคาสูงกว่าเหล็กกล้าคาร์บอน ไม่เหมาะสำหรับงานอุณหภูมิ ไทเทเนียม ข้อดี ต้านทานการกัดกร่อนได้ดี เหมาะสำหรับงานอุณหภูมิสูง ทนต่อความเครียดและแรงกดซ้ำๆ ไม่ถูกทำลาย ข้อเสีย ขึ้นรูปได้ยาก นำความร้อนไม่ได้ดี ไม่เหมาะสำหรับงานถ่ายเทความร้อน
นี่คือเกณฑ์การประเมินวัสดุ ในหัวข้อแรงและน้ำหนัก ความทนทานต่อการกัดกร่อน ความทนทานต่อความล้า ความเข้ากับร่างกาย การผลิตและการขึ้นรูปง่าย โดยเรียงจาก ห้า ไปจนถึง หนึ่ง มากที่สุดไปจนถึงต่ำที่สุด
เกณฑ์การประเมินแต่ละวัสดุ หนึ่ง แรงน้ำหนัก อลูมิเนียม เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ สามจุดห้า สแตนเลสสตีล สองจุดห้า ไทเทเนียม ห้า ความทนทานต่อการกัดกร่อน อลูมิเนียม เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ สาม สแตนเลสสตีล สี่จุดห้า ไทเทเนียม ห้า ความทนต่อความล้า อลูมิเนียม สองจุดห้า สแตนเลสสตีล สี่ ไทเทเนียม ห้า ความเข้ากับร่างกาย อลูมิเนียม สาม สแตนเลสสตีล สี่ ไทเทเนียม ห้า การผลิตขึ้นรูปง่าย อลูมิเนียม ห้า สแตนเลสสตีล สี่ ไทเทเนียม สาม ต้นทุน อลูมิเนียม ห้า สแตนเลสสตีล สาม ไทเทเนียม หนึ่งจุดห้า รวมทั้งหมดของแต่ละวัสดุ จะได้คะแนนรวมดังนี้ อลูมิเนียม สามจุดห้า สแตนเลสสตีล สามจุดเจ็ด ไทเทเนียม สี่จุดห้า
สรุปผลการประเมินวัสดุ วัสดุที่เหมาะสมที่สุดคือไทเทเนียม เนื่องจากมีคุณสมบัติที่สมดุลทั้งความทนทานต่อการกัดกร่อน ความทนทานต่อความล้า แรง น้ำหนัก และความเข้ากับร่างกาย จึงตอบโจทย์ด้านคุณสมบัติมากที่สุด อลูมิเนียม เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ มีข้อดีที่การผลิตขึ้นรูปง่าย และต้นทุนต่ำกว่าวัสดุอื่นๆ สแตนเลส มีแรงและน้ำหนักที่เบากว่าวัสดุอื่นๆ
นี่คือเกณฑ์ประเมินกระบวนการผลิต ในหัวข้อต้นทุนแม่พิมพ์และต้นทุนเริ่มต้น ต้นทุนต่อชิ้นงาน คุณสมบัติเชิงกล ความซ้อนของรูปร่างที่ทำได้ ความแม่นยำมิติผิวงาน ข้อจำกัดวัสดุที่ใช้ได้ ความเหมาะสมในการผลิตจำนวนมาก โดยเรียงจาก ห้า ไปจนถึง หนึ่ง ต่ำที่สุด ไปจนถึงมากที่สุด ต้นทุนแม่พิมพ์และต้นทุนเริ่มต้น Forging สาม Casting สี่ Powder Metallurgy สาม ต้นทุนต่อชิ้นงาน Forging สี่ Casting สี่ Powder Metallurgy ห้า คุณสมบัติเชิงกล Forging ห้า Casting สาม Powder Metallurgy สี่ ความซับซ้อนของรูปร่างที่ทำได้ Forging สอง Casting ห้า Powder Metallurgy ห้า ความแม่นยำมิติและผิวงาน Forging สาม Casting สี่ Powder Metallurgy ห้า ข้อจำกัดวัสดุที่ใช้ได้ Forging สาม Casting ห้า Powder Metallurgy สาม ความเหมาะสมในการผลิตจำนวนมาก Forging สี่ Casting สี่ Powder Metallurgy ห้า คะแนนรวม Forging สามจุดห้า Casting สี่จุดศูนย์ห้า Powder Metallurgy สี่จุดสาม
สรุปผลการประเมินกระบวนการผลิต Forging มีคะแนนรวม สามจุดห้า เหมาะสำหรับงานที่ต้องการคุณสมบัติเชิงกลสูงสุด ความแข็งแรงและความเหนียว แต่มีข้อจำกัดด้านความซับซ้อนของรูปร่าง และต้นทุนแม่พิมพ์เริ่มต้นปานกลาง Casting มีคะแนนรวม สี่จุดศูนย์ห้า เหมาะสำหรับงานที่ต้องการรูปร่างซับซ้อนและใช้วัสดุได้หลากหลาย แต่คุณสมบัติเชิงกลไม่ดีเท่า Forging และ พี เอ็ม พี เอ็ม คะแนนรวมสูงสุด สี่จุดสาม เหมาะสำหรับงานผลิตจำนวนมาก ที่ต้องการความแม่นยำเชิงมิติสูงและรูปร่างซับซ้อน แต่มีข้อจำกัดเรื่องชนิดวัสดุ และต้นทุนแม่พิมพ์เริ่มต้นสูง
สรุปผล วัสดุที่ใช้ในการศึกษา มี อลูมิเนียม เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ สแตนเลส และไทเทเนียม ข้อมูลจากฐานข้อมูลมาตรฐาน ไอ เอส โอ และผู้ผลิตวัสดุ ผลการเลือกวัสดุ ไทเทเนียมเหมาะสมที่สุด เนื่องจากมีคุณสมบัติเชิงกลสูง ต้านทานต่อการกัดกร่อน แข็งแรง และเบา อลูมิเนียม เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ และสแตนเลส มีคุณสมบัติรองลงมา ผลการเลือกกระบวนการผลิต มี Forging Casting และ Powder Metallurgy ผลสรุปคือ Powder Metallurgy เหมาะสมที่สุด เนื่องจาก ขึ้นรูปซับซ้อนได้ดี ลดการสูญเสียวัสดุ และมีคุณสมบัติใกล้เคียงกับเนื้อแท้ ข้อสรุปสำคัญ วัสดุที่เหมาะสมที่สุดคือ ไทเทเนียม กระบวนการการผลิตที่เหมาะสมที่สุดคือ Powder Metallurgy คุณสมบัติที่โดดเด่น คุณสมบัติเชิงกลสูง ทนต่อการกัดกร่อน เข้ากับร่างกาย ผลิตได้ดี และมีข้อจำกัดข้อด้อยบางประการ
พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ